เชื่อไหมว่าทุกอย่างในชีวิตหนูเนี่ยมันมีรหัสการลงมือทำของมันอยู่นะ กว่าหนูจะมามีหนูวันนี้หนูได้เดินก้าวข้ามผ่านบางสิ่งบางอย่าง ประสบการณ์บางสิ่งบางอย่าง การเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง จนมามีหนูในวันนี้จริงหรือไม่จริง บางคนเริ่มต้นจากการเป็นสาวโรงงานค่ะ ลูกศิษย์ครูบางคน บางคนเริ่มต้นจากการเป็นกระเป๋ารถเมล์บางคนเริ่มต้นจากการขายพวงมาลัย บางคนลูกศิษย์ครูเป็นเจ้าของธุรกิจที่คุณพ่อคุณแม่ยกกิจการให้ ลูกศิษย์ครูบางท่านรวยมาโดยกำเนิดเกิดมาก็รวยชีวิตก็ดี ลูกศิษย์ครูบางคนดิ้นรนจนสามารถจบหมอได้ ลูกศิษย์ครูบางคนครอบครัวเป็นหมอหมดเลย มีความที่มาที่แตกต่างกันในการประสบความสำเร็จของเรา แต่เราทุกคนล้วนมีรหัสความสำเร็จครูเรียกมันว่ารหัสความสำเร็จที่แตกต่างกัน หนูบางคนมีรหัสความสำเร็จจาก DNA ของคุณพ่อคุณแม่ ที่เห็นคุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือทุกวัน คุณพ่อคุณแม่เป็นหมอทำไมลูกหลายคนเป็นหมอคุณเคยสังเกตไหมบางคนทำไมคุณพ่อคุณแม่ลำบากแล้วลูกบางคนถึงพลิกฟื้นชะตาชีวิตขึ้นมาได้ ทำไมคุณพ่อคุณแม่บางคนชีวิตลำบากแล้วลูกก็ยิ่งเละเทะไปใหญ่เลยเป็นเพราะอะไร นั่นเพราะว่า สิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ ก็คือรหัสชีวิต ยกตัวอย่างเช่นครูมีลูกศิษย์ที่ครอบครัวเป็นชาวนา แล้วเห็นคุณพ่อคุณแม่ติดหนี้สหกรณ์เยอะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีเงินที่จะส่งเสียเขา รหัสชีวิตที่เขาเก็บเขาบอกกับตัวเขาเองว่า เขาจะมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อกลับไปช่วยเหลือพ่อแม่ให้ได้ เห็นไหมเห็นความลำบากเหมือนกัน ในขณะที่เพื่อนเขาทุกคนเป็นชาวนาหมด แต่ลูกศิษย์ครูคนนี้กลับมีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะปลดหนี้ให้พ่อให้แม่ เขาเก็บรหัสชีวิตด้านดีให้กับชีวิตของเขา ในขณะที่ใครบางคนเก็บรหัสชีวิตที่แย่ เช่นทำไมฉันต้องเกิดมาในครอบครัวที่จนอย่างนี้ด้วยวะ ทำไมพ่อแม่กูต้องเป็นหนี้วะเนี่ย ทำไมชีวิตกูแม่งโคตรลำบากเลยวะ สองคนนี้เก็บรหัสชีวิตที่แตกต่างกันครูได้เห็นลูกศิษย์ที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วก็ล้มเหลวครูได้เห็นลูกศิษย์ที่ล้มเหลวแล้วรุ่งเรืองเฟื่องฟูครูได้เห็นลูกศิษย์ที่เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูล้มเหลวแล้วขึ้นไปรุ่งเรืองกว่าเดิมครูได้เห็นลูกศิษย์ที่จากจนขึ้นมารวยแล้วกลับไปแย่กว่าเดิม แต่ละคน ครูได้เจอสิ่งสิ่งหนึ่ง คือรหัสชีวิตที่แตกต่างกัน